วันนี้มีอะไรเกิดขึ้นเหรอวันนี้มีประชุมครม.ใช่ไหมคือครม.เขาเลื่อนมาประชุมวันนี้ใช่ไหม เพราะว่า <clears throat> ครม.เขาเลื่อนมาประชุมวันนี้เนาะโอเคค่ะทุกคนพร้อมนะคะสวัสดีเมื่อวานไปงานเลี้ยงแต่งตัวสวยเหมือนเจ้าหญิงเลยเธอก็เวอร์ เธอก็เวอร์วังเนาะ เธอจะไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรอกแต่งตัวสวยเหมือนเจ้าหญิงอะไรเธอก็เวอร์วังไป ฉันไม่ได้รวย13,000 ล้านจะได้มานั่งอวยกันว่าแต่งตัว เวอร์วังเวอร์วัง เธอเวอร์วังไม่ควรหรอกนะคือฉันสวยก็จริงแต่ว่าทราบ ไอ้เรื่องสวยอะทราบแต่ว่า ไม่ได้สวยเกินไปหรือสวยเกินจริง อ่ะวันนี้ฉันแบบขออนุญาตมัดผมแป๊บหนึ่ง ไม่ใช่ว่าจะสวยเกินไปอย่างนั้นแหละ เธอก็ว่าไป แหม บางคนก็ชมบ้างแหละว่าผัวหล่อทำไมไม่คอยโชว์นี่ผ่านไป11 ปีเพิ่งจะโชว์ผัวนะจ๊ะ ก็ ทำไมล่ะก็ไม่อยากโชว์ทำไม ผัวหล่อจริงๆเขาไม่โชว์กันหรอกถ้าผัวขี้เหร่เขาควงโชว์ทำไมล่ะเอาขี้เหร่ก็ไม่มีใครเอาอยู่แล้วถ้าเกิดผัวหล่อปุ๊บถ้าเกิดคนอื่นเขาซิวจะทำยังไงล่ะก็ไม่ควง ก็ไม่ค่อยกล้า แต่จริงผัวเป็นคนน่ารักนิสัยดีมาก สวัสดีทุกคนสวัสดีค่ะ ด็อกเตอร์ตัวจริงสวยมากค่ะเคยเห็น มันก็จริง มันก็จริงด็อกเตอร์ตัวจริงสวยมากอันนี้ก็จริง แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าจะสวยเป็นเจ้าหญิงหรือสวยเป็นเวอร์วัง ไม่ได้สวยเวอร์วังแต่ว่าไอ้เรื่องสวยนี้ก็จริงอันนี้ยอมรับงานดินเนอร์เมื่อคืนคุณนัทเท่มาก อันนี้ก็จริง ผัวหล่อมากอันนี้ก็จริง อันนี้ก็จริงแต่ว่าก็ไม่ได้หล่อเกินควรแต่ว่าก็หล่อมากแต่ว่าอันนี้ก็ยอมรับเพราะว่าถ้าเกิดไม่หล่ออะนะไม่หล่อลากดินนะคือก็ไม่ได้มาเป็นผัวดร.มัลลิกาหรอกนะ ด็อกเตอร์ก็พูดไปขอถามด็อกเตอร์ว่าคนที่เคยดำเนินรายการตอนมีพันธมิตรทำไมเขาเปลี่ยนไปมากขนาดนี้ใครวะ ใครเปลี่ยน มึงโลกมันเปลี่ยนไปมึงจะไม่ให้หน้าเขาเหี่ยวเขาเหี่ยกันเลยเหรอ มันธรรมดาขนาดคนหน้าเหลี่ยมยังกลายเป็นหน้าเรียวได้เลยอ่ะใช่ไหม ขนาดอีกคนที่ดั้งหักอ่ะเขายังไปบูลลี่คนอื่นว่าดั้งแมบได้เลยอ่ะเธอว่าไหม มันก็ธรรมดาแหละ เธอจะไม่ให้ทุกคนแบบโอ้โหมานั่งแบบว่าสดใสเต่งตึงเต่งตึงเต่งตึงตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงอยู่ตลอดเวลามันก็ไม่ใช่เธอว่าไหม ผัวหล่อบอกต่อด้วยไม่ได้ทำไม ไม่ได้ผัวของเราคือผัวของเราไม่สามารถที่จะเป็นผัวของใครมึงจะบอกต่อไม่ได้11 ปีไม่เคยอวดผัวเพราะ ผัวหล่อ โอ้กูก็อุตส่าห์มึงอะมึงคงจะมีมารยาทไม่เขียนชื่อใครขึ้นมาเนาะแต่มึงก็ refer ชื่อเนาะ refer ชื่อขึ้นมาอีก ฉันเนี่ย ในประเทศนี้นะ ใครจะ fight กับใครก็ fight นะใครจะเป็นยังไงก็เป็นนะแต่ฉันดร.มัลลิกาฉันจะไม่ fight กับอาจารย์วันชัย ศิษย์กุฏิเดียวกัน ถึงแม้เขาจะเปลี่ยนไปแต่ว่าไม่ fight กับคนกันเองให้แกไปเถอะให้แกเป็นของแกไปเถอะ แกก็อาจจะมีความคิดเป็นเรื่องส่วนตัวของแกน่ะ คือบางทีถ้าเกิดเราอ่ะเจอคนเห็นต่างอาจจะมีความประพฤติไม่เหมือนเราบ้าง ไม่ต้องคิดว่าเป็นเรื่องแปลก ธรรมดาคนเราใช่ไหมขนาดสมรังสียังอยู่ร่วมกับโจรในแผ่นดินเขาได้เลยขนาดประเทศไทย เรายังเจอภัยและอาชญากรรมข้ามชาติมายิงตุรีบุยที่หน้าวัดบวรได้เลย something like that something like that ถามแค่นี้แหละขอบคุณนะ มึงไม่ได้ถามนี่มึงแค่ มาด่า มึงไม่ได้มาถามนี่ มึงไม่แค่มาถามนี่มึงแค่มาด่า มึงแค่จะมาด่าเขาให้โชว์ให้กูฟัง กูไม่ด่าให้มึงหรอกมึงก็ด่าอยากด่ามึงก็ด่ามึงเองดิ กูไม่ด่ามึงมีปัญหาอะไรกูไหม ปล่อยกันไปเถอะ โอเคนะจบ เวลาคนที่ไม่ใช่พวกเนี่ยมึงต้องอยู่ร่วมกับเขาได้เหมือนกันดร.มัลลิกาด่าเสื้อแดงเนี่ยอีเสื้อแดงก็คุยกับดร.มัลลิกาได้ นั่นแหละ กูด่าอีนายกเนี่ยดร.นายกเนี่ยไอ้ดร.ก็อยู่กับร่วมนายกได้อยู่ร่วมยังไงอ่ะก็อยู่กับคนละพื้นที่ไง ถ้ามึงประพฤติตัวดีก็ค่อยร่วมกันพื้นที่กันได้แต่ประพฤติตัวไม่ดีก็ร่วมพื้นที่กันไม่ได้ อย่าไปทำตัวให้เราเนี่ยเป็นศูนย์กลางของโลกไม่ต้อง อย่าไปทำตัวให้กูเนี่ยหรือว่าใครก็ตามเนี่ยเป็น center หรือศูนย์กลางของโลกอย่าทำตัวเหมือนทักษิณแซ่อวยที่มึงจะเป็นศูนย์กลางของโลกคิดไม่เหมือนกูคนนั้นแม่งแตกต่างไม่ถูกต้อง ฉันเห็นอีพวกเนี่ยอะไรนะรวมไทยสร้างคฤหาสน์เนี่ยทะเลาะกันชิบหายตายห่าเลยเพราะว่าจริตนิดนึงไม่เหมือนกันแม่งทะเลาะกันมึงจะชนะเขาได้ยังไงมึงมานั่งทะเลาะกันขนาดเนี้ยแม้จริตเปลี่ยนจริตไม่เหมือนกันนิดเดียวจริตไม่เหมือนกันนิดเดียวต้องมานั่งแก้ไขต้องมานั่งแก้ตัวต้องมานั่งแก้ต่างต้องมานั่งแก้ตัวกับคนกันเองเอาอีชิบหายมึงอยู่ร่วมกับโจรได้มึงอยู่ร่วมกับคนชั่วได้ แต่ขณะเดียวกัน มึงสามารถร่วมรัฐบาลกับโจร มึงสามารถพายเรือให้โจรนั่งได้มึงสามารถอยู่ร่วมกับรัฐบาลโจรได้แต่ พอสลิมมีความคิดเห็นต่างจากมึงนิดนึงมึงทะเลาะกับเขาทำไมกูไม่เห็นด้วย แต่ก็เรื่องของพวกมึงอะนะไม่เกี่ยวกับกูหรอกที่อยู่ร่วมกับทักษิณเสือกอยู่ได้เดินตามตูดตุ้งติ้งมึงเสือกเดินตามได้ แต่พอสลิ่มมีความคิดเห็นที่แตกต่างออกไปเสือกไปบูลลี่กันอ้าวอีชิบหายเขาเรียกว่าคนใจแคบ เวลามึงจะด่ามึงด่าอีเรือโจรนู่น มึงด่าอีกคนชั่วมึงด่าอีกคนที่ทำผิดกฎหมายมึงด่าอีกคนที่ไม่บูลลี่นิติภาวะแต่สามารถไปบริหารราชการได้มึงไปด่าไอ้คนนั้นมึงไม่จะมานั่งด่าคนกันเอง ปากปลาร้าดร.มัลลิกาก็แค่ปรับ อะไรอ่ะก็ปรับให้มึงเข้าใจได้ไง ถ้าเกิดฉันไม่พูดประมาณนี้แล้วควายอย่างมึงสึงตึงอย่างมึงอ่ะจะเข้าใจไหมในสิ่งที่ดร.มัลลิกาพูดเปลี่ยนภาษาด็อกเตอร์ให้เป็นภาษาคนเปลี่ยนภาษาคนต้องไปให้เป็นภาษาควายอีกทีนึงมึงถึงฟังรู้เรื่องไง ถ้าเกิดมึงฟังไม่รู้เรื่องมึงจะเม้นมาไหมมึงจะเม้นแซะดร.มัลลิกาไหมที่มึงเม้นแซะมาเนี่ยเพราะมึงฟังรู้เรื่องถูกต้องไหมปากปลาร้า มึงไม่ปากปลาร้าเลยเนาะค่ะทำไมมึงฟังรู้เรื่องวะก็เนี่ยกูก็ปรับจริตให้เข้ากับมึงได้แล้วเนี่ยเวลาคนปากปลาร้าแต่ว่า หวังดีต่อชาติเวลาคนปากปลาร้าแต่ว่ากล้าในการที่จะตรวจสอบรัฐบาลที่ชั่วนะเวลาคนปากปลาร้าเพื่อที่จะนะคะทำงานเพื่อสาธารณะเนี่ยมึงเชิดชูเขาเถิดมึงไหว้เขาได้มึงไหว้เลย แต่ขณะเดียวกันไอ้คนที่ปากปลาใสน้ำใจเชือดคอโกหกครั้งแล้วครั้งเล่าของมึงเนี่ยถีบหัวเรือส่งก็แล้ว มีเขียดมีสังกะสีก็แล้วจนป่านนี้มึงยังไม่ได้เขียดไม่ได้สังกะสีเลยเนี่ยไอ้พวกนี้เขาเรียกว่าตอแหล ไอ้พวกนี้เขาเรียกว่าตอแหลมึงเข้าใจคำว่าตอแหลไหม มันจะมีพวกหนึ่งที่ตอแหลเข้าใจคำว่าตอแหลไหม ไม่ถึงแก่นใส่สมองใช่ไหมเขาเรียกว่าอีตอแหลเข้าใจที่พูดไหมฮะ สวัสดีจ้ะ นี่มึงเนี่ยจะถามอะไรดร.มัลลิกามึงไปเปลี่ยนโปรไฟล์ให้หน้าจริงชื่อจริงมึงก่อนไป มึงให้เกียรติกูนิดนึงถ้ามึงไม่ให้เกียรติตัวเองมึงให้เกียรติกูนิดนึงแล้วก็ให้เกียรติประชาชนที่เข้ามาฟังดร.มัลลิกาเกือบพันคนด้วยมึงไปเปลี่ยนโปรไฟล์ตัวเองให้เป็นเนี่ยนะนายกนายขอนายคอไม่ใช่เป็นนายกะโหลกกะลาขี้หมาหมกอย่างเงี้ยมึงไปมีตัวตนให้ได้บนโซเชียลซะก่อนนะไปมีตัวตนให้ได้บน TikTok เสียก่อนก่อนที่จะมานั่งตั้งคำถามกับประชาชนคนอื่นโดยทั่วไปอีกะโหลกกะลาขี้หมาหมก ตั้งคำถาม1 2 3 4 5กูก็อยากจะตอบมึงหรอกนะแต่กูตอบยาวแต่คำถามก็คือว่ากะโหลกกะลาไม่มีชื่อสกุลรุนแซ่ของมึงอะขนาดแซ่ยังไม่มีเนี่ยกูจะต้องตอบมึงไหมอีควายขอโทษนะคะแถวบ้านแบบนี้เรียกสวย แถวบ้านแบบนี้เรียกสวย แต่ถ้าเกิดเราเนี่ยโปรไฟล์เราเนี่ย เอารูปใครมาใส่แล้วชอบมาแซะเนี่ยดิฉันขออนุญาตเรียกค่าเสียหายประมาณ280,000 ถ้าเม้นอีกรอบหนึ่งฉันขออนุญาตส่ง report แล้วก็เรียกค่าเสียหาย 280,000 เพราะว่าตอนนี้ฉันไม่ได้พูดเรื่องการเมืองเนาะฉันกำลังพูดเรื่องสินค้าของดร.มัลลิกา branding ดร.มัลลิกาอยู่ โอเคนะคะค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครไม่มีตังค์จะซื้อถ้าใครไม่มีตังค์ซื้อให้นั่งนิ่งๆแล้วก็นั่งฟังแล้วก็ดูไปแต่ถ้าเกิดใครมีตังค์ซื้อลองพิจารณาว่าจะซื้ออะไรดี เนาะช่วงนี้เป็นช่วงขายของเข้าใจเนาะถ้าเกิดใครเป็นคนยากจนรอเศษเงินจากอีตุ้งติ้งสดิ้งสีอ่ะมึงนั่งเลียตีนมันไปเลยดร.มัลลิกาขายครีมขาย cushion ดร.มัลลิกาขายครีมขายของไม่ได้ขายชาติถ้าเกิดมึงจะยกก้นคนขายชาติมึงไปนั่งเลียหัวแม่ตีนพ่อลูกมันเลยเข้าใจที่พูดนะอันนี้ฉันอะโชคดีนะที่เธอเจอฉันอะแล้วฉันอะให้เกียรติเธอโดยการจิกหัวเธอมาตบ ฉันจิกชื่อเธอมาแล้วฉันก็ตบเลยแปลว่าฉันเห็นหัวเธอนะเธอต้องกราบตีนฉันนะเพราะว่าฉันเห็นหัวเธอไม่ได้ถีบหัวเรือส่งเลยนะฉันไม่ได้ถีบหัวเรือส่งถึงแม้เธอจะเป็นอีพวกกะโหลกกะลาขี้หมาหมก สกุลรุนชื่อไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีเกียรติยศอะไรสักอย่างหนึ่งเขียดกับสังกะสียังไม่มีเลย ปิดสวิตช์สามตาปิดสวิตช์สองอาคนไทยมีเขียดมีสังกะสีได้ยังเขียดกับมึงอะ ง่ายมากคนดูมีแต่คนรวย อันนี้ก็นิดหนึ่งเมื่อคืนไปงาน gala dinner เจอแต่แฟนคลับ ไปงาน gala dinner แล้วสวยเรียบร้อยเป็นผู้ดีมากปรากฏแฟนคลับจำไม่ได้พอเห็นหน้าใกล้ๆดร.มัลลิกาเหรอ ถ่ายรูปกันขลม วิบวับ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  เบื่อชีวิต เป็นคนสวยก็อย่างเงี้ยนะ <laughs> เป็นคนสวยและขี้โม้นิดหน่อย เมื่อคืนหลงเสน่ห์สามีมากเลยหล่อมากเมื่อคืนคุณนัทแบบคุณนัทเวลาใส่สูทเขาไม่ค่อยชอบใส่ คือไม่ค่อยออกงานแบบเขาไม่ค่อยชอบออกงานแต่งานแบบปีหนึ่งอ่ะจะประมาณ 2-3 งานเท่านั้นที่อยากจะออกงานไหนที่เชิญเรื่อยเปื่อยไม่ออก คุณนัทเป็นคนหล่อมากเมื่อคืน ใส่สูทเมื่อคืนใส่สูทเป็นแบบใส่สูทเป็นสีน้ำเงิน เป็นแบบ ใส่สูทแบบเป็นเพ้นสูทสีน้ำเงินแบบหล่อมาก เป็นคนไม่ชอบอวดผัว เพราะว่ากี่ปีกี่ปีผัวก็หล่อก็เลยไม่ค่อยชอบอวด แต่ดร.มัลลิกาอยู่นั่นน่ะมึงและทุกวันก็ทำเงินให้มึงอยู่คนเดียวเนี่ย จับผิดอยู่นั่นน่ะ ละเมิดนั่นละเมิดนี่อยู่นั่นน่ะมึงอ่ะแต่ละตัวเนี่ย เขาดูหน้าใช่ไหม หน้ายังไงอ่ะฉันทำหน้า อย่างนี้แล้วก็บอกฉันละเมิด แล้วตอนหลัง AI TikTok เนี่ยมันแม่งแก่นเซียวนะพอฉันทำหน้าอย่างนี้ คุณได้ละเมิดกูละเมิดมึงตรงไหน มึงละเมิด กูละเมิดอะไร อะไรนะสมทรงวันนี้ใส่กระสอบข้าวสารเหรอ ใส่อะไรนะ ไหนๆเธอโชว์รูปซิใส่กระสอบข้าวสารยังไงวันนี้ฉันไม่ได้ดูข่าวเลย ใส่กระสอบข้าวสารเลยเหรอ เธอรู้จักเรื่องเวชระเบียนใช่ไหม เวชระเบียนคือผลการรักษาหรือว่าประวัติการรักษาซึ่งถ้าไม่ป่วยอ่ะ หมอจะไม่ ทราย ถ้าไม่ป่วยหมอจะไม่เซ็น ซึ่งจะมีหมอกี่คนที่เซ็นว่าคนนี้ป่วยเป็นโรคนั้นโรคนี้แล้วก็เซ็น สรุปล่าสุดรัฐมนตรียุติธรรมบอกว่าเดี๋ยวถึงเวลาจะส่งเวชระเบียนให้กับปปช.ซึ่งตอนนี้ยังไม่ส่งและรัฐมนตรียุติธรรมไม่มีสิทธิ์ส่งคนที่จะต้องส่งเวชระเบียนคือโรงพยาบาลตำรวจ
ที่รักษาครบ 120 วันมีหลักฐานทางการแพทย์ส่งมาให้เพื่อประกอบการพิจารณาให้รักษาต่อ ถ้าปปช.มีการขอ เราก็ต้องให้ไป อธิบดีกรมราชทัณฑ์ต้องเป็นผู้พิจารณา โดยส่วนตัวของรัฐมนตรีแล้วคิดว่าตอนนี้ทางโรงพยาบาลตำรวจนั้นต้องพิจารณาให้ปปช.เช่นกัน โดยส่วนตัวแล้วคิดว่าทางโรงพยาบาลตำรวจนั้นก็ต้องพิจารณาให้ปปช.เช่นกัน น่าจะอยู่ระหว่างการดูข้อกฎหมาย ก่อนหน้านี้ยังไม่ถึงขั้นตั้งเรื่องไต่สวน แต่ตอนนี้เรื่องไต่สวนแล้วควรจะให้ เมื่อถามว่าจะมีการอ้างสิทธิ์ของผู้ป่วยได้หรือไม่ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องบอกว่าต้องดูข้อกฎหมาย แต่คิดว่าถ้าเราทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ก็ควรจะต้องส่งให้ปปช.พิจารณา
ทุกคนครับเรียบร้อยโรงเรียนอุ้งอิงไปแล้วนะครับสำหรับร่างพระราชบัญญัติ สถานบันเทิงครบวงจรหรือ Entertainment Complex หรืออีกในหนึ่งก็คือการจัดให้มีการเปิดสถานคาสิโนอย่างถูกต้องตามกฎหมายเพราะว่าล่าสุดนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบหลักการร่างพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรและส่งให้กฤษฎีกาดูเพิ่มเติมในข้อกฎหมายนะครับโดยนายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับว่าที่ประชุมครม.เห็นชอบหลักการร่างพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรหรือ Entertainment Complex ตามที่กระทรวงการคลังเสนอซึ่งขั้นตอนหลังจากนี้จะมีการส่งให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาพร้อมกันนี้ได้ให้สำนักงานกฤษฎีกาดูเพิ่มเติมในบางประเด็นตามที่กระทรวงพม.มีข้อห่วงใยสำหรับรายละเอียดที่สำคัญนะครับในร่างพรบฉบับนี้นะครับมีการกำหนดประเภทสถานธุรกิจบันเทิงเอาไว้10ประเภทได้แก่ห้างสรรพสินค้าโรงแรมร้านอาหารไนท์คลับดิสโกเทคผับหรือบาร์สนามกีฬา สวนสนุก พื้นที่สำหรับส่งเสริมวัฒนธรรมไทยและสินค้าโอท็อปและกิจการอื่นๆตามที่คณะกรรมการนโยบายประกาศกำหนดและยังมีการกำหนดอัตราค่าธรรมเนียมต่างๆอาทิใบอนุญาตครั้งแรกฉบับละ 5,000 ล้านบาทรายปีปีละ 1,000 ล้านบาทต่ออายุใบอนุญาตฉบับละ 5,000 ล้านบาทรายปีปีละ 1,000 ล้านบาทรวมถึงการกำหนดค่าเข้าสถานประกอบคาสิโนของผู้มีสัญชาติไทยจะต้องเสียครั้งละ 5,000 บาทนี่คือรายละเอียดและสาระสำคัญของร่างกฎหมายที่มีประชาชนจำนวนไม่น้อยและหลายฝ่ายเนี่ยนะครับแสดงความห่วงใยถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นต่อเยาวชนและสังคมไทยขณะเดียวกันรัฐบาลเองก็พยายามจะพูดถึงข้อดีตัวเลขของการจ้างงานตัวเลขของทางเศรษฐกิจที่จะเพิ่มมากขึ้นรายได้ที่จะเข้ารัฐและคงต้องดูกันต่อไปครับว่าความพยายามผลักดันให้มีการคาสิโนถูกกฎหมายในชื่อหรูๆว่า Entertainment Complex นั้นจะไปสุดถึงปลายทางได้หรือไม่ครับ
ผ่านครม.แล้ว โดยตุ้งติ้งสดิ้งสีอีสมทรงได้อนุมัติผ่านครม.ครม.ก็คือคณะรัฐมนตรีทั้งหมด36คนหนึ่งในนั้นที่เป็นหัวใหญ่ของครม.ก็คือแพทองธารชินวัตร แพทองธารชินวัตร จากนั้นวิธีการออกกฎหมายก็คือ กฎหมายฉบับนี้จะต้องไปผ่านกระบวนการของรัฐสภา คือผ่านสส ถ้าเกิดสสมีการโหวตอย่างท่วมท้นซึ่งมีสิทธิ์เป็นไปได้ที่สส จะโหวตอย่างท่วมท้นถ้าหากว่าอีพวกคณะกุ๊กไก่ซึ่งมีสสมากกว่า ไม่คว่ำกฎหมายฉบับนี้ แล้วถ้าเกิดมีการไปล็อบบี้ไอ้คณะกุ๊กไก่ซึ่งมีสสมากกว่าคือ153คนคว่ำกฎหมายฉบับนี้กฎหมายฉบับนี้จะไม่ผ่านสภา เพราะฉะนั้นความหวังของการที่ว่า สังคมไทยเราจะมีหวยบ่อนซ่องหรือไม่ตอนนี้พึ่งพาอีตุ้งติ้งสดิ้งสีกับพ่อมันไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องไปพึ่งกับอีกคณะกุ๊กไก่ซึ่งมีสสในสภา153คน คณะกุ๊กไก่จะคว่ำกฎหมายฉบับนี้หรือคณะกุ๊กไก่จะสมยอม ตกเขียวหรือเสียตัวให้กับกฎหมายฉบับนี้ก็ขึ้นอยู่กับคณะกุ๊กไก่คณะกุ๊กไก่มีสสทั้งหมด153คน และพ่ออีต้องติ้งจะสามารถล็อบบี้คณะกุ๊กไก่ได้หรือไม่ ถ้าเกิดกฎหมายผ่านสภาล่าง ก็คือพวกสส500คน จากนั้นปุ๊บก็ต้องไปขึ้นสู่รัฐสภา กฎหมายจะต้องผ่านรัฐสภาหรือสภาบนร่วมกันกับสภาล่าง รวมทั้งหมด700กว่าคน ถ้ากฎหมายโหวตเสียงข้างมากบอกผ่าน Entertainment Complex หรือว่ากฎหมายหวยบ่อนซ่อง ที่จะมีผู้รับสัมปทานใบละ 5,000 ล้าน 5,000 ล้าน 5,000 ล้าน จะกลายเป็นและเงินใต้โต๊ะจาก 5,000 ล้านอีกเท่าไหร่อย่างไรอันนี้ยังไม่มีใครทราบ ทั้งหมดจะกลายเป็นประเทศไทยเป็นแหล่งหวยบ่อนซ่องทันที เพราะฉะนั้นสสรุ่นใหม่อยากจะให้ประเทศไทยกลายเป็นแหล่งหวยบ่อนซ่องหรือไม่ ขึ้นอยู่กับจิตวิญญาณของสสรุ่นใหม่ ซึ่งเป็นพวกกุ๊กไก่ทั้งหมด 152 553 คน ซึ่งมีมากกว่าคณะของอีแพทองไทย เพราะฉะนั้น หวยบ่อนซ่องที่ออกกฎหมายฉบับนี้ขัดกันกับนโยบายรัฐบาลตุ้งติ้งสดิ้งสีอย่างแรงมาก เพราะนโยบายของตุ้งติ้งสดิ้งสีบอกว่าซอฟต์พาวเวอร์ กลายเป็นนโยบายที่ซอฟต์พาวเวอร์ ใส่ชุดหลุยคุมทั้งตัว และเป็นซอฟต์พาวเวอร์ ซอฟต์พาวเวอร์ควรจะแสดงถึงอัตลักษณ์ประเทศชาติ ปรากฏใช้ประเทศไทยเป็นสถานที่ออกใบอนุญาตสร้างหวยบ่อนซ่องหรือ Entertainment Complex หรือว่าสถานที่เล่นไพ่ได้โดยถูกต้องตามกฎหมาย พิธีกรแนวหน้าเขาบอกว่า มาดูกันว่ากฎหมายฉบับนี้จะไปถึงสุดยอดปลายฝันของอีหน้าเหียกกับอีเหี่ยว พ่อลูกคู่นี้หรือไม่ พ่อลูกหน้าเหลี่ยมคู่นี้จะประสบความสมหวัง ต่อใบอนุญาตกฎหมายหวยบ่อนซ่องหรือไม่ เพราะฉะนั้นต้องขึ้นอยู่กับว่า นอกจากขึ้นอยู่กับสภาแล้วนะ ขึ้นอยู่กับอะไรอีก ขึ้นอยู่กับว่า อีพ่อลูกคู่นี้ จะพ้นบ่วงกรรม เกินเดือนกุมภามีนาเมษานี้หรือไม่ กฎหมายหวยบ่อนซ่อง นะ จะต้องผ่านสภา แต่ถ้าเกิดว่า นายกกับพ่องไม่รอดเดือนพฤษภากฎหมายหวยบ่อนซ่องก็ไม่สามารถผ่านสภาได้ ไม่ว่าจะเร่งขนาดไหน แต่ถ้าเกิดว่ากรรมาธิการสามารถในการที่จะมีการ defend กันชะลอกันนะคะ เพื่อที่จะให้มันดีที่สุด มันก็จะมีคนช่วยประเทศชาติได้ เพราะฉะนั้น ถ้ากฎหมายนี้ไม่ผ่าน สภานี้ต้องยุบ โดยตุ้งติ้งต้องประกาศยุบสภา แต่ถ้ากฎหมายนี้ผ่าน ตุ้งติ้งสดิ้งสีไปฉลุย และออกใบอนุญาตทั้งหมดประมาณ 8-9 ใบ ซึ่ง 8-9 ใบใบละ 5,000 ล้าน 5,000 ล้าน 5,000 ล้าน เงินอยู่ที่ประเทศชาติ เงินอยู่บนหัวพ่องมั้ง ประเทศไทยเป็นแดน มึงพูดก็ถูกต้อง โคมแดงเสรี ประเทศไทยจะกลายเป็นแหล่งโคมแดงเสรี โคมแดงเสรีกรีเต็มเมือง ก็ไม่รู้สิ ถ้าเกิดออกกฎหมายฉบับประมาณนี้ ผู้นำบางคนอาจจะชอบกะรี อาจจะไม่ได้ชอบซอฟต์พาวเวอร์แต่อาจจะชอบกะรีปั๊บเต็มเมือง อาจจะชอบแบบนั้น โอเคค่ะ ณ เวลานี้กฎหมายหวยบ่อนซ่องผ่านครม.แล้วนะคะ แต่ว่ากฎหมายเนี่ยกว่าจะผ่านแต่ละเฮือกเนี่ยผ่านครม.เสร็จนะคะ ถ้าครม.ไปเตรียมกับสภาได้กฎหมายจะผ่านเร็วมากเลยค่ะ กฎหมายจะผ่านเร็วมากเลย ถ้าครม.สามารถเตรียมสภาได้ เพราะสภาคือสสของพวกเขาเหมือนกัน อีสสที่อยู่ในสภา ครึ่งหนึ่งคือควาย อีกครึ่งหนึ่งคือคนหรือเปล่าไม่แน่ใจ